วิธีแปลภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ง่ายๆ กดไปที่รูปที่เราจะแปลนะครับ กดไปที่รูปที่เราจะแปล แล้วก็เลือกตรงมุมขวาบนที่จะเป็นตัว A แล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการแปล โดยการจิ้ม แล้วก็จิ้มให้ขึ้นตัวสีเขียวให้หมด แล้วก็กดตรงคำว่าแปลเป็นภาษาไทย ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการแปลภาษา เราก็สามารถที่จะแปลภาษาใน Google ได้เลย Siri ก็จะแปลให้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้ app เลยครับ โอเคครับ